สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตองเจ นี่คือ Mind Map การท่องเที่ยวของตองเจเมื่อวันอาทิตย์นะครับ อันดับแรกตองเจเนี่ยก็นั่งรถแท็กซี่ไปสถานีรังสิตนะครับ สถานีรังสิตนะครับ และตองเจเนี่ยก็ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดง ไปกลางบางซื่อนะครับ พอไปบ้างบางซื่อเสร็จปุ๊บตองเจเนี่ยก็จะต่อรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็คือมันตลกมากเลยครับตองเจเดินอยู่กับคุณแม่ตั้งนานนะครับ กว่าจะเจอนี่คือแบบว่าเดินตั้งนานเลยนะครับ ต่อมาพอขึ้นเสร็จปุ๊บตองเจเนี่ยก็ไปที่สนามชัยสถานีสยามสนามชัยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเรียกผิดแบบคุณแม่ของน้องเจนะครับ เรียกจากสนามชัยเป็นสยามชัย บางทีเราก็เรียกผิดเหมือนกันครับ พอพอไปสนามชัยปุ๊บ สถานีที่นั่นน่ะสวยมากเลยครับ มันสวยมากเลยนะครับ และข้างบนก็คือมิวเซียมสยามนะครับ ต่อมาจากมิวเซียมสยามตองเจก็นั่งรถตุกตุกไปแบงค์ชาติ แบงค์ชาติเนี่ยตองเจก็ไปทำกิจกรรมบอร์ดเกม ซึ่งกิจกรรมบอร์ดเกมเนี่ยก็จะก็สนุกมากๆเลยนะครับ ต่อมาตองเจเนี่ยก็เห็นต่อมาตองเจเนี่ยก็ไปคาเฟ่นะครับ ตองเจเนี่ยก็ไปคาเฟ่นะครับ แล้วจากตรงนั้นเนี่ยตองเจเห็นสะพานพระรามแปดด้วยนะครับ มันสวยงามมากเลยนะครับ ต่อมาเมื่อเนี่ยก็จะมีห้องสมุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ตองเจเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับ เกี่ยวกับร้านเกี่ยวกับคาเฟ่อันนี้เนี่ยก็คือมันเนี่ยมีที่นั่งกินเป็นบันไดด้วยตองเจกับเพื่อนของตองเจเนี่ยได้ได้ได้เดินดูนะครับ แล้วก็เจอมันนั่งสบายมากเลยครับ มันนุ่มมาก และตองเจเนี่ยก็เห็นเห็นร้านขายหนังสือข้างล่างด้วยนะครับ ข้างล่างด้วยนะครับ ต่อมา ต่อมาก็คือไปห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดเนี่ยมันก็จะมีเป็นห้องห้องเป็นล็อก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 ไปนะครับ มันเนี่ยก็จะมีตู้กระจกด้วยนะครับ เพื่อนของน้องเจเนี่ยอยากเข้าตู้กระจกมากเลยนะครับ แต่เข้าไม่ได้เพราะมีคนอยู่นะครับ ต่อมาตองเจเนี่ยก็นั่งเรือข้ามฟากไปนะครับ ข้ามฟากไป วัดอรุณนะครับ ซึ่งมันสวยงามมากเลยนะครับ ตอนเช้าหรือตอนกลางวันมันจะดูเป็นวัดปกติ แต่ถ้าเกิดตอนกลางคืน มันจะสีเหลืองมากเลยครับ มันเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองคล้ายๆกับรูปภาพนี้เลยนะครับ และตองเจนั่งนั่งเรือข้ามฟากไปวัดโพนะครับ วัดโพนะครับตองเจข้ามฟากไปปุ๊บพอดีตองเจเนี่ยดูวัดอรุณนานไปนิดหนึ่งนะครับ มันก็เลยวัดโพก็เลยปิดนะครับ ตองเจเนี่ยก็เลย ก็เลยเดินนะครับตองเจก็เดิน เดินเดินเดินเพราะว่าจบแล้ว เพราะว่ามันมืดแล้วก็เลยจะกลับตองเจก็เดินเดินเดินจากตรงนี้นะครับตองเจก็เดินไป มิวเซียมสยามนะครับ เดินเดินไปเดินมาตรงมิวเซียมสยามนะครับ เจอมิวเซียมสยามปุ๊บ ตองเจเนี่ยมันเดี๋ยวก็มีทางลงอยู่ตองเจก็เลยนั่งกลับนะครับ จากสถานี สนามชัยนะครับ ก็จะไป สถานีกลางบางซื่อ จากกลางบางซื่อตองเจเนี่ยก็จะไปรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไป ไปสายสีแดงแล้วนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ตรงสถานีกลางบางซื่อมันจะดูแปลกนิดนึงนะครับ เพราะตรงจะเห็นรถไฟฟ้าปกติ อยู่บนรางของรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วย ตอนแรกตรงจะก็งง แล้วจะถามคุณแม่ว่า คุณแม่มาผิดทางหรือเปล่า คุณแม่ก็พูดว่าไม่มาผิดทาง และสรุปมันก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง ตอนแรกงงมากเลยครับ มันมาได้ไง มาได้ไงนะครับ ต่อมาใครที่ใครที่ตองเจไปด้วยก็จะมี ตองเจ คุณแม่แล้วก็เพื่อนของตองเจนะครับ แล้วก็ การค่า ค่าเดินทางนะครับ ค่าเดินทางรถไฟฟ้า รถตุ๊กตุ๊ก นะครับ ก็จะประมาณ แปดร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ ต่อมา สถานที่ค่าเข้าสถานที่ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ ต่อมาอาหาร อาหารเนี่ยก็จะประมาณ ห้าร้อย เก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้เจ๋งๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามช่อง TJ academy ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ